ไปเด้
แค่นี้
ถ่ายหูถ่ายเหือเออ
สบายดีพี่น้อง <coughs> มาหอดบ้านโพนเลยพี่น้องหอดถาดโพนแล้ว คนกระสีลายเนี่ยพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์เฮ้ย มันก็คนกระสีลายเนี่ยพี่น้องเอ้ยเออวัดศักดิ์สิทธิ์พระธาตุโพนพี่น้องเขาก็เขาก็ได้มาวันนี้เพิ่งเติมแล้วเขาก็ได้มา อ่า
ได้ของข้าดังมัน
สบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะได้เข้ามาเบิ่งมาส้มพี่น้อง สีนนท์บ้านนะพี่น้องเขาก็มาหอดบ้านโพนแล้วพี่น้อง
คนในบ้าน
พาพี่พาน้องมา เบิ่งมาชมน้องกันพี่น้องด้านนี้เพิ่นสิเป็นหม่องเพิ่นสูดรดน้ำพี่น้อง เอารถเอาล่างเข้ามาสูดก็ได้ สวดรดน้ำสูดรดน้ำ เป็นมุมใต้มุมเหนือพี่น้องเข้าเข้ามาสามคนสี่คน สี่คนกับหมู่พี่น้องกับภรรยาเพิ่นกับภรรยาเฮาพี่น้อง อ่า
ถ่ายหูเสียเข้า
ฮะ
ถ่ายหูเสียแล้ว
เออถ่าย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 หูไป
เห็นได้ไหม
อ่า เอาถ่ายถ่ายเลยที่ ถ่ายเฮากับโตมาเออถ่ายกับเมียนะมาสิถ่ายให้มา
ถ่ายกับพี่หนก
มาสิถ่ายให้
ถ่ายให้
ถ่ายยืนกับเมียสิถ่ายให้เอามุมได้
เดี๋ยวกับเมียบอก
เออถ่าย
ถ่ายหูไปเซียวกันให้
อันนั้นทำมาฮอดอันนั้นสุดว่า
ถ่ายหูไปเซียวกันนะใช้ยืนนะใช้ถ่ายหูไปเซียวกัน
ไปถ่ายอยู่พุ่นตัวฮะ
เนี่ยคือเอาเฮาซะ คือเอาเฮาเขาจับมาเป็นแต่เฮา
บ่
อัลโหล
พุ่นต้องต้องไปถ่ายอยู่พุ่นก่อน
<laughs> กลับไปกลับไป
ดูอยู่นี่ก็ถ่ายบ่
เอานั่นนี่กระถ่ายนะใช่กระถ่ายถ่ายได้ได้ได้หูตอนนี้เขากำลังที่ถ่ายหูไปเซียวเฮาไปน้องกับภรรยาเพิ่น
เสี่ยว
แจ้ง
สองเอามุมได้ เออแจ้งอยู่ได้แจ้งอยู่ อาจจะเป็นมือกล้องพี่น้องมานี่ เป็นมือกล้องได้พี่น้องได้หนึ่งสองสามหนึ่งสอง เรียบร้อยสวยงามสวยงามแจ้งคมสัตว์ลึกพี่น้อง
เข้าใจเข้าใจ เข้าใจเข้าใจ
โอ้แจ๋วแจ๋วงามงามงาม
โตได้สบายนี่
ไปไปถ่าย
เขายังไม่ถ่ายไปนะครับสิถ่ายตอนนั้นวัดนั่นซินั่นก่อน
อัลโหล
ฮะ
ถ่ายถ่ายถ่ายเอาสิโดนนะ
อ้าว
เออไปไปนี่เคลื่อนไปเอา
อืมไปเคลื่อนสบายดีพี่น้อง ไปมุมทางใดทางเหนือถามเพิ่นเข้าห้องน้ำก็เอาเข้าห้องน้ำยังออกมา อยู่ทางห่มนี่ถามพี่น้องเบิ่งก็ย่างเลาะถามเพิ่นเลยเพิ่นย่างไปเพิ่นเอาแต่เพิ่นย่างไปทั้งหมดก็พอให้ดอกเนาะ
จักเด้ มันเอายืนท่าอันนี้
เออกระท่าใช้แหละสาวเนาะ ในห่ม ปกติคนสิหลายพี่น้องแต่ว่าขนาดว่าเดี๋ยวนี้ก็
มันนี่เบาบาง เบาบางเลยเนาะ
เออเบาบางนี่เนาะเพราะเขาก็เห็นเห็นใน ในคลิปอะไรพี่น้องแถวคนแหละแบบวันปกติมือปีใหม่คนจนได้เข่าแถว เรียนคิวพี่น้องแต่ว่า เฮามาหอดมันนี่ก็ว่าเฮาว่าลายสมควรแล้วอันนี้ก็เนาะ แม่นเว้ย แม่นบ่เออแม่นแม่นแม่นถามบ่อยากปากพี่น้องเอ้ยถามแล้วบ่อยากปากให้ปากพี่น้อง <laughs> เออ
หลายสมควร มันพอดีมันนี่นะเอานี่ไว้นะ
เออ
ถ่ายแล้วแม่ถ่ายเฮิน
เอาภรรยาถ่ายคลิปแล้วถ่าย
ถ่ายแม่เถอะ เฮ้ยจับวงถ่ายเฮิน
อย่าลืมเฮาวัด
พูดไปถ่ายพูด
ตอนวัดอุณหภูมิ
เอาหน้าประตูน่ะเข้าไป เอาอะไร ตัวกระถ่ายตัวหน้าประตู
เพราะว่าอยู่อยู่ทางด้านนอกบางคนก็สิวัดอุณหภูมิครั้งแน่พี่น้องแต่เฮาก็ยังบ่ได้ถ่ายตอนนั้นคนคนก็หลายแน่ วัดอุณหภูมิแบบว่าเฮาเด มือเดอันคักได้พี่น้องเครื่องนะเฮาเดมือเข้าไปแล้วมันสิเป็นแบบแอลกอฮอล์พร้อม แบบว่าอุณหภูมิมันซั่นใดมันก็วัดขึ้นมาพี่น้องสุดยอดเลย แก้วพี่น้องแต่ตอนเฮายังบ่ได้ถ่ายเฮาเข้ามากายแล้วจะได้ถ่ายบาดนี้ เป็นด้านในพี่น้องนี่ ด้านในวัดโอ้คนก็หลายเติบสมควรอยู่ อันนี้เป็นน้องปลาพี่น้องอืมเป็นด้านนี้เป็นน้องปลาน้องสะใหญ่
แล้วที่ยังยากมั้งเนาะ
เออมันจังยางมาเบิ่ง
ยังยากมั้งเนาะ
อะไรจังยางมาเบิ่ง อืมคนกันหลายเลยเนาะ ของใหญ่เฮ้ย ของใหญ่พี่น้องเฮาสิยาง
บ่มี ง่ายจนบ่มีแนวตีเนาะ
อืมให้รูปบ่จัก คนลายพี่น้องเฮายางไว้มันก็
ไป
กองเฮาก็ทึกทักทึกทักทึกทัก
สูบน้ำนะ
นี่คือท่านมาเด็ก
ทางเบียงนะ โอ้เซลฟี่บ่
เทปเออนะไม่
ถ่ายรูปเนาะ
คันละเบง เออทางหุ่นบ่
อืม
แล้วคันมาไปยาวคัน
ทาง
ไอ้ดำมันก็บ่แปลกเพิ่นว่า <laughs> ตอนนี้ค่ำนี่ค่ำอยู่ TikTok ไปเฮิงเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้คนลายพี่น้องเอ้ย อ๋อโต คนลายก็คือว่าแล้วเพราะว่าเขามากกับวัดอุณหภูมิก่อนเนาะ
อืม
ก็ปลอดภัยพี่น้องเพราะว่าเพิ่นมีเครื่องวัดอุณหภูมิข้างในเฮาเข้ามาแล้วก็ อุณหภูมิปกติเขาคันผู้ใดบ่ปกติก็คือว่าบ่ผ่านบ่ได้ผ่านเข้ามาในในวัดพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเป็นทางเข้าทางเดียวพี่น้องแบบเพื่อความปลอดภัย
เพื่อความปลอดภัย
ปลอดภัยของตัวเราเองคนทั้งหลายแม่น นี่ สาวนิ่งพี่น้องกำลังไปเอา คันนกเบงพี่น้องเอ้ย บูซ่าคันนกเบง
เราขัดอ่ะ
ฮะ เอาเอาดอกหักก็ได้ดอกละเหอก็ได้แล้วแต่ <laughs> ตัวเลยก็ได้เห็นเนาะ
อ๋อ
หัวก็เอาแล้ว
เอายังละครูวะเอาว่าละครู
จะเลยอยากลอง
เออ ละครู
ดนแล้วได้เฮาบ่ได้มาเนี่ยเฮาบ่ได้เข้ามาในวัดนี่ดนแล้วได้เฮิงเติบได้ มาตั้งแต่เฮิงบนพี่น้องเพราะว่าเออต้นอันนี้ต้นยังเฮ้ยต้องรู้จักบ่ ต้นยังอันนี้นะ
ต้นชน
ฮะ
ต้นชน
อันนี้
แม่น
แม่นบ่มันมีแต่แถวเมืองนอกตัวแม่นบ่
เออมันโอ้ยแม่นเฮาก็เมืองนอกคือกันเนาะ
ฮะ
เมืองนอกบ้านเพิ่นต้นสนเด้ต้นสน
ต้นสนบ่นี่นะ
แม่น
เออต้นสนเฮาบ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้องไอ้ต้นสน
เรื่อง
แต่เก่าบ่สังเกตมากก็ได้
พูดโลกให้ กูละสิบพันบ่
เป็นต้นสน อันนี้จะเป็นโซนแบบไฟสิบะพี่น้อง สิบะสิบนพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็แต่งคันมีผู้จดมีผู้เขียนไว้เรียบร้อยนะ ทางบนนั่นบนนั่นนี่บ้านนั่นนี่ก็ได้หมดพี่น้องเป็นหมองศักดิ์สิทธิ์พี่น้องเอ้ย พระธาตุโพน เมืองไซพุทองแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องวัดสื่อดัง แห่งแขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง กาสิมีไรบอลอยู่พี่น้อง ไรบอลไรหมองอยู่เอาถ่ายรูปตอนนี้ก็จังหน่อย อืมดอกไม้ตกแล้วอันหนึ่งนะ ไปย่างเข้าไปไหวพี่น้องให้ได้เรียบร้อยแล้ว เลยย่างกำลังย่าง เอาด้านเลย เอาด้านผุนดูด้านพี่ เก้าบ่เก้าเก้าเก้าให้เอามาคอเด้มาคอให้อยู่ดีมีแห้งเนาะปีใหม่มาฮอดแล้ว นำมึงเอาเก้าเล่มพี่น้องปีใหม่เขาก็มาไหว้พระขอพรพี่น้อง ครอบครัวเขาอยู่ดีมีแห้งพี่น้องเอ้ย สำเร็จหน้าที่การงานคิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้น
เจ้าบ่ได้ไป
ลูกขานี่นะ อืม
ก็เลย
เอารถเอามาไหว้รถปะแกะเอามาไหว้รถปะ มียังเอาเลยยังเป็นยัง ดับ
ไฟใหม่
โอ้ <laughs> เรียกเลือกอยู่แม่นบ่ ก็เลือกเบิ่งอยู่
แล้วแล้วเพิ่นแล้ววันนี้เราเพิ่นนั่นนี่นะนี่แล้วโด่งเขาห้องว่าโด่งนั่นเออ
เออเขาสิเป็นไหวด้านใดก็ได้พี่น้องแต่ส่วนหลายคนก็สิไหวด้านตะเวนออกพี่น้อง คือสิแม่นหั้นนะแบบว่า โอ้ควัน
โอ้ยดวงเอียง
ควันถูกพี่น้องเอ้ย
มันยังไปใส่สอดที่เรา
บอนว่างทูบ สิเป็นไหวแต่ขางนั่นเนาะทุกคนแต่ว่าเขาไหว้ข้างนั้นแหละแล้วเอามาจุดจุดจุดแต่ละข้างก็ได้เนาะแมวเฮ้ย
จะได้ไหมนะ
ได้เนาะ
วายวายสี่ทิศด้วย
ไหว้สี่ทิศนะแม่นบ่ไหว้ไหว้หมองนึงแต่ว่าเอามาเสียบสี่ทิศก็ได้บ่เฮาต้องเฮ็ด
เออดีกันได้กัน แม่นได้บ่เป็นหยังเสียบ
ให้เพิ่น ไปเฮาสิเสียบสี่ทิศมื้อนี้พี่น้องเฮาลองแต่เก่าเฮามีแต่ไหว้หมองเดียวติเฮาจะไปไหว้ข้างนั้นแต่ว่าเฮาสิเอามาเสียบสี่ทิศเนาะเอาจากเอาจากดอกถูกชั่วโมงจังสิบ่ สี่ทิศนะไปเดินทางยัง
เดี๋ยวได้ถ่ายรูปก่อนเก็บภาพ
ถ่ายเฮาอยู่เว้ย โอ้บ่ถ่ายเฮาบ่เอา
ถ่ายตัว
เฮาเราดีใจเนาะสิถ่ายเฮาเอาเฮ้ย
<laughs>
เออเอาสิบหก
ทายแล้วแม่ไทยที่ถนนะทายคู่กันนะ
อืม
เดี๋ยวเขาให้อันนี้ให้มันเร็วก่อน
พาไปน้องเพราะว่าเฮา ไหวแล้วมีแต่หมองเดียวหมองเก่าพี่น้องเฮาสิ ไหวได้หมองตะเวนออกแล้วเฮาสิ เลาะมาเสียบสี่ทิศนะมื้อนี้เนาะ คนหลายพี่น้องคนมาบะมาบนพี่น้องแล้วก็ผู้มาแก้ก็บ่อึดพี่น้องสาธุให้ครอบครัวผู้ขาอยู่ดีมีแฮง สาธุอ่ามีธูปมีมีคันดอกเบงเนาะเอิ้นว่าคันดอกเบงสาธุโอ้ยม่วนม่วนม่วน ฮะ เออลงมาจุดจะลุ่มให้ เฮาสิไปจุดธูปพี่น้องให้เช้านิ่งเป็นมือกองถาเฮาจักหน่อย
เออ
สบายดีพี่น้อง คิดถูกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไม่ก็เอาตัวเลย
นี่ได้ไหม
สิบหก
เอ๊ะ
สิบหกคันเอาเบ่งพร้อม
วางไว้ให้ก่อนนะเนาะ
เออเนี่ยคันเอาเบ่งว่าคันเอาเบ่งมา
ตอนนี้กำลังจุดธูปสิขอพรพี่น้อง เอา
เอาถามนี่พี่น้อง
นี่คันมาเบ่งแน่หนึ่ง
ฮะ
มาก็สิชื่อ
มา
ไปขอพร ตอนนี้บาวซินนท์เพิ่น เข้าไปขอพรแล้วพี่น้อง
น้องขึ้นไปก็ได้
เพิ่นขอพรเรียบร้อยละ สิไปปักธูปทางใดได้แบบนี้ ไปปักธูปทางแล้ว
มีหัวเลย
ฮะ
มีหัว
บัวบ่ บัวไปใส่บ่ ฮะ
บ่ไปใส่บ่
บัวไปใส่บ่ ฮะ โอ้ มามันอาจารย์เพิ่นเป็นคนเอาบัวไปใส่ อาจจะเหยียบที่ทิศพี่น้องมัน ใส่แล้วทิศหนึ่งสองนี่ สองทิศนี่เออ อยู่ในมุมนี่ไว้มาทิศ เออ เอาอย่างนั้น
จะมุมล่ะ
ก็ได้ซองได้นี่
เอาไปน้องมา เออ
มุมที่สาม ด้านที่สามเนี่ยมุมที่สาม
อันที่สามด่านที่สี่บาทพี่น้องเอ้ย เป็นด่านที่สี่
ด้านที่สี่ด้านสุดท้าย
ด่านสุดท้ายด่านที่สี่ นี่
บ่ได้เฮ็ดหยัง บ่ได้เฮ็ดหยัง
นะทุกอย่าง เอาน้ำเบิ้งจากเล่มเลยครับมันมีพอแล้วก็เอามันมันมีแม่แล้วก็เอาอ้อเฮ้ย อ้อแล้วก็ ทิ่มเลยตัวนั้นก็ได้
เช้า
จากเล่ม ฮะ กะหมอดเลยตัวนั้นก็เอาหมอดอ้อคันมันมีแม่แล้วก็ดี อืมเอาไปทิ่มจะกระยาวต้องเขาไอ้นะ
เอาอันนี้ห้องเห่า
ต้องเขาบอกเอาจับเอา <coughs> มันมันถูกคนเตียนหลายไปหน่อย มันถูกคนเตียนหลายฮะ เข้าข้างเลยก็ได้ได้ทางเตอร์นี่ว่างนี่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  วางไรเข้าข้างเลยก็ได้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้สีหวายเข้าเรียบร้อยแล้วป่านนี้พี่น้อง
เด้เด้เด้
นี่มันก็ได้เออมาแล้ว บรรยากาศภายในงานตอนนี้พี่น้องอันนี้จะเป็นบาทสวรรค์พี่น้องไพ่สีใส่ได้ก็ได้พี่น้องเขาก็เดี๋ยวจะมาให้เสียเอาเงินไปใส่พี่น้องในบาทสวรรค์ ลงไปให้อยู่ดีไม่แห้งพี่น้องเอ้ย ไหวเรียบร้อยแล้วเอาไปได้เป็นบาทสวรรค์เห็นกระเจ้ายัดเงินลงไป นะก็สิเป็นยัดลงก็
เอาไปหยัดลง
อยู่ดีไม่แห้ง
มีปัจจัยในก็หยัดลง
แม่นมันอยู่ในปัจจัยเฮาอันนั้น การทำบุญ
บ่หยัดบ่
การทำบุญมันแต่แต่
หยัด
การสิยัด ตอนนั้นก็เสียเงินใส่บาตรสวรรค์เป็นบาทใหญ่สาธุอยู่ดีมีแห้งเด้อ นี่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเรียบร้อยแล้ว อ่าตอนนี้ก็หอดคลองใหญ่พี่น้องสองเนี่ยสองแบบ สองสองด่านเลยนะพี่น้องเขาจะเขาเขาจะเข้าไปด้านในเขาจะเป็นรูปรูปด้านในเพราะว่า เขาจะเข้าไปด้านใน เขาจะเข้ามาด้านในเขาก็จะมาลูบคลองอันใส่เกือบอะไรอยู่บ่เนาะ โอ้บอกคนลูบไปน้อย โกนใหญ่ใหญ่นะโอ้ ทำบุญไปหน่อยมาลูบคลอง สวดมนต์ลูบลูบคลองเลยได้บ่านี่ อาสิลูบให้ซานิงจับกล้องให้
อ้าวนี่ ดูของระบาดนี้ สิดังหรือบ่ดังมาลุ้นกัน อ๋อ อธิษฐานโดนเติบ อืม
เกี่ยวกับลูกข้องเอาผล เศร้าลูกอยู่นอกมันแดดเนาะลูกอยู่ในโนม
อ๋อได้ยินได้เสียงลูก
ลูกได้ลูกดังว่ะ
ได้ยินมีดัง
ขอเอาขอเอา
บ่ดังเปลี่ยนไหมพี่น้องบ่ดัง
บ่ดังบ่ มันมีสองอันมานี่เพิ่นว่าบ่ดังอันหนึ่งเปลี่ยนอันหนึ่งเพิ่นว่า
มีสองด้าน ด้านละบ่ดังเปลี่ยนเปลี่ยนด้านนี้
อืมบ่ยอม
มันใหญ่ลูกข้างในเนี่ยบ่ค่อยได้ลูก
โอ้ยต้องมันต้องข้างนอกไหมมันสิดังเฮ้ย
อืม แม่ลูกข้างในมันหนาบ่
โอ้มันมันมันอันนั้น
ลูกข้างนอกน่ะเขาลูกของเนาะ
บ่ดังพี่น้อง ก็จะเปลี่ยนมุมหน่อยป่ะ
เอา เอาอันน้อยมาดิ มาบันโพน ต้องให้ลูกสามอัน
แน่ ของน้อยดังบัดนี้ ลูกของน้อยละดัง
ลูกนะ เอาข้างหน่อยก็ดังแล้วบาดนี่
ของน้อยดังคือของใหญ่บ่ดัง
โอ้แดดลายพี่น้องคนกันลายเห็นแล้วคือว่าแล้วพี่น้องทำบุญแล้วก็ถ่ายรูปพี่น้องเอ้ย พอได้ ไว้เป็นเบิ่งที่ระลึกพี่น้องเอ้ยเป็นข้องใหญ่เฮารูปตัวข้องใหญ่ครับบ่ดังซ้ำพี่น้อง ตัวน้อยเขาดังวงๆอยู่ คนลายสวยมากสิบเอ็ดโมงคนก็แหงลายเขาลายเขาพี่น้อง ไปพาพี่พาน้องไปส้มน้องป่าทางหลังไปเบิ่งน้องป่าทางหลังไป
พูดมันไปมันมาไปโลกแล้ววะ
อ่าพาพี่พาน้องมาส้มมาเบิ่งน้องป่าทางหลังพี่น้องพอหลัง หลังวัดพี่น้อง มองเพิ่นมาปล่อยปลาเพิ่นเล่นน้ำเท่านั้นก็ได้พี่น้อง โอ้เล็กน้อยสองคนทางนั้นเล่นน้ำก็คือสิเย็นดีพี่น้อง เย็นดีบ้านนี่ โอ้ยน้องบักใหญ่ปลาเดี๋ยวให้ว่าพี่น้องหลายหลาย แต่ว่ามันบ่มีอาหารพี่น้องบ่มีอาหารมื้อนี้นะขนาดอาหารมาปล่อยลงนี่ก็แปลว่า หลายขนาดได้พี่น้อง
ป่านะบอน
มันจะกินอาหารไหวเอื้อเอื้อพี่น้องเอ้ย
ป่าเปิ้นนี่นะ
ปลานิลเนี่ย ปลาเค็ง อืมเป็นปล่อยปลาพี่น้องให้อยู่ดีมีแห้งพี่น้องเอ้ย ด้านเป็นด้านหลัง
โอ๊ยปลาโลงมากินเบิดละ
เออ แม่อันนี้ปลาปลาโลงดักหลุมนะเนาะ อืม ปลาใหญ่ทากินปลาน้อยพี่น้องพู กุบับกุบับ
มันไปฮอดใส่ซ้ำนั่นแสดงแจกก่อน
เออเออ กินก่อนละ อ่าพี่น้องเขากะฮอด ซำนี้เขาก็สิได้ลาพี่และน้องไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง พอกันคลิปหน้าพี่น้องขอบอกขอบใจ ที่เข้ามาเบิ่งมาส้มพี่น้องพอกันคลิปหน้าพี่น้อง